บักเขือคืน เทลงไปเลยค่ะพี่น้อง ทีนี้อีก โรยลงไป อร่อย เทลงไปเลย โอ้โห หอม หอม พี่น้อง หอม เดี๋ยวลองชิมดูก่อน เป็นละ อร่อย ขออนุญาตใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนิดนึง แล้วก็ผงนัวนิดนึงนะจ๊ะ เนี่ย เสร็จแล้วก็โคเลเลยจ้า อันนี้เป็นมะเขือพี่น้อง มะเขือ เขือหั่นไว้ ป๊าด อวดตัวดีขนาดได้ล่ะ น่าอร่อยมาก ยังไม่พอ เรามีตะไคร้ซอยค่ะพี่น้อง ตะไคร้ กระเทียม พริก มะเขือคืน เทลงไปเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย ดู มา มาแซ่บๆ กันพี่น้อง ยังไม่พอนะจ๊ะ เรามีนี่อีก โรยลงไป จวดเลยค่ะพี่น้อง เราก็จะมีข้าวเหนียวร้อนๆ เนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆ มาจ้ะ คุยพี่น้อง อย่าเว้าหลาย มันหิว คุยเลยจ้า อร่อย ของน่ะมาถึงได้ 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง เพิ่งเอามากิน ถ้าปกติถ้าถึงแล้วเอามากินเลยน่ะ ถ้าคนที่บ่มักเปรี้ยวอ่ะ ก็จะพอดี ลูกโดด อวดตัว อวดตัว อวดรั่ว มีทั้งพริกขี้หนูสวน มีทั้งพริก พริกบ้านๆ ได้ผักกระถินมา เข้าเครื่อง มะเขือคืน อย่างแซ่บอะพี่น้อง นัวนัว บักพริก ตะไคร้ กระเทียม มะเขือ หอมแดงก็กินกับ ป๊าด แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บมาก ใครที่ชอบกินอาหารอีสานบ้านเราเนี่ย แนะนำ อร่อย อร่อยมาก ห่อหนึ่งได้หลายๆเลยพี่น้อง ตะไคร้ซอยเนี่ย เข้ากันดีมาก มันบ่ได้อ้วนย้อนอีหยังเลยพี่น้อง มันอ้วนย้อนแนวจั่งซี้ล่ะ ตัว อร่อยมากมาย ถ้ากินอาหารแบบนี้มันจะขาดพริกบ่ได้เลยพี่น้อง อยากจะบอกว่า อร่อยมาก แซ่บมาก กระเทียม เก็บใส่กล่องใส่ตู้เย็น กินได้หลายมื้อพี่น้อง อร่อยมาก สั่งมาซิมพี่น้อง แซ่บ แซ่บหลาย